ไฟไหม้ครับไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้เซโน่นั่น ไหม้บ้านคนครับ โอ้โหวอดวอด เทียนไทยพอเนี่ยลูก
นี่ ไฟไหม้นะครับไฟไหม้ ไฟไหม้เหมือนกับจะเป็นโรงขายขวดนะครับ เห็นขวดเต็มเลย
มาดูลูก ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ครับผม บ้านเก็บของห่างครับบ้านเก็บของเก่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ ที่มาถึงแล้วครับ บ้านดอนหันครับ บ้านดอนหันครับตำบลดอนหันครับตอนนี้ เก็บกับถังแก๊ส เก็บถังแก๊สด้วย ระทึกครับ คนใหญ่ถังแก๊สเป็นยกใหญ่แล้ว อันตรายครับ
ว่ามันตัดหล่นเรื่องไฟอย่างสันห้อง
มีการระเบิดครับ
อันบ่มีทางแก๊สว่ายัง
มีการระเบิดฮะ
ทางแก๊ส
มีการระเบิดเกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วฮะ ภาพสดๆครับผม
อยู่อยู่หรอกอยู่อยู่หรอกไฟครับ
ระดมน้ำที่มีอยู่ครับ ดับช่วยเจ้าหน้าที่ ช่วยกันคนละไม้ละมือครับ ส่วนหน้านี้เด็กๆก็พังประตูครับ พังกว่าจะเปิด
งัดเลยงัดเลยว่าเป็นหยัง เดี๋ยวรถดับเพลิงมามันเข้านี่งัดเลย งัดเลยงัดเลย มาไปรถดับเพลิงมาไป
เรื่องคือเบากุญแจรถ กุญแจรถมาเลย